Part ที่ 6 นั่นแหละครับนะครับอันนี้เป็นบทของ ราชาตาเดียวนะครับ
聞いてもいいですか？
ผมขอถามอะไรบางอย่างได้ไหมครับ
何かね。
อะไรหรอ
あなたが命を懸けてまでしたことは、情報は操作され、
まあ、
命
นั่นนะฮะ
じ必そういう気に手を。
อะไรก็ไม่รู้ฮะ
僕。
あ、そのか、
ถ้าตามเรื่องมันเอโตะมันขอคาเนกิว่าให้ไปจัดการราชาตาเดียวหน่อยได้ไหมนะครับอันนี้อยู่ในคุกของ
よし。
คุกที่ขังกูน่ะ
行きましょう。
เราจะไปปล่อยฮินามิกันก่อน เท่จังอ่ะ โอ้ นี่เรากลายเป็นคาเนกิแล้วสินะ ว้าว ฮินามิจัง อูนี่เจ้าหน้าที่ CCG หมดเลยได้ไหม ชิ
まずい。
มา เฮ้ย ทำไมท่าแปลกๆ เฮ้ย ท่าแปลกๆ ไม่คุ้นไม่ชิน
嫌な予感が。
อุ้ยเท่จังอะ เปิดได้ไหม เปิดอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยโอเคมาแล้วเมื่อกี้ผมไป ธุระมานิดนึง ท่าแปลกๆนะ แต่เท่มากเลย <laughs> จ้วง ขอจ้วงเพิ่มเลือดนิดนึง อุ้ย อะไรเยอะแยะไปหมดวะเฮ้ย
そこ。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 
นี่ไง ปื้ม นี่ก็ยิงจังเลยเอ้ย จ้วง ไอ้หนูขอกินหน่อย พี่ต้องการเลือดนะไอ้หนู เปิดประตู เท่โคตรคาเนกิแบ็คกริปเปอร์ เฮ้ย ผมว่าจะหนีหน่อย ตึ้ม ปึ้ม ท่าอย่างเท่ อย่างเดือด นี่ ไปแล้วนะ หนีบ๊ายบาย
あれは。
นี่อาจจะเป็น ที่ปลดล็อกอะไรสักอย่าง ชัตดาวน์ระบบ คุ้มกันระบบความปลอดภัย ได้เลย เท่ว่ะคาเนกิร่างนี้ หัวดำหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย ก็เปิดต่อยังไม่มาอ้าวไปไหนอะ ไม่รู้อย่างนี้เปิดเสร็จเลยโอเค
よし。
รอแป๊บหนึ่งนะฮินามิจัง
まずい。壊す必要があるみたいですよ。
CR แก๊ส เอาไปแล้วมันลมแก๊สเราไปแล้ว Destroyer the Power อันนี้เหรอ เอ้ย นี่ นี่ไง นี่ไง เอ๋ เรียบร้อยพังหมด ระบบความปลอดภัย เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย เขาจะสู้กับเราไหมสู้ใช่ไหม อืม เออ ตึม จ้วง ตึมจ้วง อย่างเดือด จ้วงปิดท้าย ไป หาปุ่ม power ให้เราหาสวิตช์
慎重に進もう。
โหโคตรมืดเลย ใครยิงเอ้ย โดดไม่ได้ นู่นหรือเปล่า เอ้ยเอ้ย ใครน่ะ เขียวๆนี่ผมว่าใช่นะผมว่าใช่ จึ๊บ เออ เกมไม่น่าเล่นยาก <laughs> เอ้ยเดี๋ยว อันติเลยดิ ขอดูความเท่หน่อย โห ได้อยู่ได้อยู่เอ้ย ไอตัวหลัง เออ ง้าง มับ ต่อยพุง ผมว่าจะจ้วงกินหน่อย ไป รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะฮินามิ ช่วยรอพี่ชายคนนี้แป๊บหนึ่ง โอ้โหฮินามิกูอยู่ไหนวะเนี่ย
行きましょう。
ไม่ต้องไปสะพานนั้นนะ โอ้โหขวางทางวะด้วย สวัสดี ฮึบ หมดเนาะ มีให้จ้วงสักคนไหมนี่ไง ฮึบง้าง นี่ โอ้โหอย่างเดือดเว้ยเฮ้ย นี่ ง้าง ง้างฟึ่มง้างฟึ่ม เปิดได้ด้วย มีอะไรวะ ไม่เป็นห้องขังปกติ จ้วง ตึ้ม มีให้จ้วง นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย เฮ้ยระเบิด โหโอ้โหโคตรเยอะลงมาให้หมดมา ฮึบ สวัสดีจ้า ยืนทำอะไรกันอะ เราต้องไปทางนี้ใช่ปะ อ้อมนี้อีกแล้วเหรอ เออ อ๋อทางมันขาด
僕の勝ちだ。
ขอใช้หน่อยละกัน มันมีอีก1เม็ดในนั้นน่ะ เก็บแป๊บนี่ เฮ้ยไอคนข้างในนั้นทำอะไร <laughs> มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อดักไว้เฉยๆกับมีเลือดนิดนึง ไม่เป็นไรหรอกเปิดเลยเปิดดิ เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร ตึ้มเขาให้ ไปทางไหนเนี่ย ไม่ใช่ว่ะ ผิดทางบ้านนี้ มันจะเป็นแค่ห้องขังนะ เอ้า มีทางด้วยเลย สวยโลนเนี่ย โอ้โห นึกว่าขึ้นไม่ได้
うん？
ต้องใช้
探さないと。
เอ้า แล้วผมไม่ได้เก็บมาด้วยดิ โอเค ไปหากุญแจอีก โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ยืน ทำอะไรกัน ขึ้นได้อีกด้วยเหรอ อ๋อ บนสุด ไป ผิดทางอีกไหม น่าจะทางนี้นะครับ ห้องนู้นอะ ไหนละ ห้องไหนวะ นี่
いいね。
โอเค เหลืออีกอันนึง อีกอันเหรอ หาจากไหนวะ ใช้2การ์ด เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ เผื่อมีนะครับ พังข้าวพังของด้วย มีปะ ไม่มีนะ มันวิ่งไวกว่านี้ได้ไหม อีกที่หนึ่งคือตรงไหนอะครับ อ๋อ อ๋อฮะ ไม่มีแฮะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวตัดไปตามหาก่อนแล้วกัน หรือว่าทางนี้กันนะ โอ้ยโอ้ย ว่าใช่แล้วแหละถ้ามีพวกอย่างนี้มา หรือว่าคือทางเก่า จำไม่ได้ด้วยนะฮะ โอ้ยใช่แล้วแหละ ประตูยังไม่ได้เปิดด้วย โอ้ยยิงอะไรกันนะ มีไหม มีแค่ยา ห้องนี้ชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเนี่ย ตึ้ม ตึ้ม เออ นั่นไงเจอละเจอละเจอละ จ้วง หยิบเลย เรียบร้อย
よし。
โอเค แล้วก็กลับไปที่ห้อง control room กลับไปที่ห้องควบคุมเพื่อใช้ คอมพิวเตอร์ แดด มันมีวิ่งไวกว่านี้ไหมผมว่ามันดูช้าไปนะ อึบอึบอึบ โดด เอ้ย ต้องกดค้างด้วยเหรอ ลมแก๊สผมแก้ว ซืบ ปิดแก๊สก่อน เราต้องเปิดทาง เฮ้ยเฮ้ย อะไร อย่า เอ้ยโอ้โหมาเต็ม รบกวน ขออนุญาตอย่ารบกวนการทำงาน เอ้ยอย่ารบกวนการช่วยฮินามิจังของผม เออ มาเชื่อมทาง ขึ้นมาเลย ไม่น่ามีใครมาแล้วนะยังมีอีกเหรอ โอเค มันปล่อยแก๊สอีกแล้ว แกเอ้ย ยังไงวะเฮ้ย ขอวางอันนี้ก่อนเอ้ย ไม่กลัวตายกันหรือไง เรียบร้อยเชื่อมทางละ
行きましょう。
โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ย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  ไม่ได้ลุก ไอ้พวกนี้นี่ มีอีก โอ้ย อย่านะ ผมกำลังจะตาย อันติก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจร้ายจังนะ ดีนะมันมี checkpoint น่ะ ก็จะเย็นๆงั้น ค่อยๆตี ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ซุ่ม ไม่ เรียบร้อย โอ้ยไปแล้ว ไปไม่ได้อีก บ๊ายบาย S บวกเลย ฮินามิจัง รอพี่ชายแป๊บหนึ่ง
お兄ちゃん。
พี่ชาย
遅くなってごめん。
ขอโทษที่มาช้านะ
ここから出よう。
เราไปกันเถอะ อุ๊ยโดนตบ
どうして。
ทำไมล่ะ
あなた捜査官でしょ。
ทำไมถึงมาล่ะ
これあり。
พี่เป็น หน่วยสืบสวนกูลไม่ใช่เหรอ โอ้ย ไอฟูรุตะ
行こう。
<laughs> ฟูรุตะแม่ง ช่วงแรกมันตัวฮานิดนึง ตอนนี้นะครับ อายาโตะ แล้วก็โทกะ แล้วก็คุณ โยโมะนะครับ
あやと。
金あと。
สู้กับอาริมะอยู่ แล้วก็คาเนกิ มาช่วยนะ
ついにあなたはありま、本当は
อาริมะ ผมน่ะไม่ได้ต้องการจะสู้กับคุณเลย
僕だけで。
เหมือนกันเลย ไอ้ผมคนเล่นก็ไม่ได้อยากจะสู้เท่าไหร่หรอก
フクロウの角砲から作ったクインケ。
อุ้ย
使うのはお前が初めて。
ฉันจะใช้กับนายเป็นคนแรกเลย
行くぞ、金木剣。
อันนี้ทำมาจาก นกฮูกนะครับ ควินเก้นกฮูก เหรอครับ คุณอาริมะ โอเค โอ้ย
僕の勝ちだ。
อันติก่อนเลยแล้วกัน ตึ้ม
何度も稽古をつけてもらったけど、本気で手を合わせる。
โอ้โหโคตรถึก
のは初めてだ。
โอ้ยนี่ของดีของดีของดี ดาริมะ เฮ้ยผมต้องเก็บ อันนี้มานา ว้าว อี ขออันติหน่อยนะครับคุณอาริมะ ปึ้ม ไม่แทบไม่เข้า นี่ มันหลบ นี่ ไอ้เหือ
今。
โอ้โหอะไรวะน่ะ เออ
真面目にやれ。上げればいい。どうす簡単なこと。
สแป มเลย ขอจ้วงเพิ่มเลือดหน่อย
また死ぬか。
นี่สแปม เป็นอะไรกันนิกิ
少しはやる気になったか。
เฮ้ย อันติเลย
僕の勝ちだ。
โอ้โหอันติฟรีบ้านี้
簡単なことだ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
そこ。
เฮ้ย
今。
เฮ้ยเอ้ยอะไรเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ พี่ อ่ะ จ้วง หาย หุย คุณอาริมะ คุณก็เอาใจเย็นๆมา อาริมะ ผมไม่อยากจะสู้เลยคาเนกิไม่อยากสู้ผมก็ไม่อยากสู้เหมือนกัน สู้ยากเกินโคตรอึดอ่ะ
真面目にやれ。
อาริมะ นี่สแปม เก็บลูกแก้วมาเพื่อสแปม โอ้ นี่ ยังอีก เรียบร้อย คุณอาริมะ เอื้อ
お前に払った時間は無駄だった。
ผมจะได้เล่นเป็นคาคุจาไหม
トウカちゃんちゃんと逃げられた。もういっか。
おい、
ヒデ。
เห็นภาพในหัวแล้วฮิเดะ
君がいないと
ผมน่ะ
寂しいよ。
อยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีนาย
ウサギ、お前な、ほら、誰、俺は聞こか、生きろ。
อันนี้คือแฟนคาเนกินะครับ <laughs> เห็นภาพในหัวแก
終わりです。勝負はもうついている。
ผมน่ะ ไม่อยากต่อสู้
こんなこと。
敗北か。最後にもう
気も。
わかった。
เข้าใจแล้ว เรียบร้อย พี่แกฆ่าตัวตาย
聞け、
ฟังนะ
金木剣。
คาเนกิ
赤眼の王を殺してくれ。お前が俺を殺したことにしてくれ。
ให้ทุกคนเข้าใจว่า นายเป็นคนฆ่าฉัน
有馬さんが
อาริมะ
赤眼の王。
คุณคือราชาตาเดียวเหรอ ได้โปรด
お前にしか。
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
僕が。
ผมจะเป็นคุณค่าคุณ
ありがとう。ずっといや。
ขอบคุณนะ นะครับ อาริมะคือราชาตาเดียวนั่นแหละ เพราะว่าตาพี่แกบอดข้างหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับ part ราชาตาเดียวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อดเล่นคาคุจาไอ้นั่นเลย นึกว่าจะให้ได้เล่นนะครับ เก็บเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับเนื้อเรื่องต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า